สวัสดีครับ ผมจะมา แก้ปัญหา ดินเปรี้ยวนะครับ หน้าผมเลยนะ เนี่ย ดินมันเปรี้ยว น้ำสนิมเหล็กมันขึ้นเต็มเลย เห็นไหมครับ เนี่ยสนิมเหล็ก เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วทำให้ดินมันเปรี้ยวอ่ะ วัด pH เนี่ยความเป็นกรดด่างเนี่ยนะครับ ได้ประมาณหกกว่า ฮะสังเกตนะว่ารากข้าวนี่นะ จะออกเป็นสีส้มๆอ่ะ ของสนิมเหล็กครับ ทีนี้ถ้าดินมันเปรี้ยวอย่างนี้ข้าวมันก็จะไม่โต เออ จะแกนไปเลยแหละ เห็นไหมครับสีส้มๆนี่นะ เห็นไหมน้ำสนิมเหล็ก เดี๋ยวค่อยวัด pH กันนะครับ เอาเครื่องมือมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะวัดกันนะครับ การแก้ปัญหาของผมเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวก ของอาจารย์เบ้ เอ่อแห่งวิชาลัยชาวนานะอาจารย์จักรพฤษนี่นะ ผมก็ดูในคลิป YouTube แล้วก็มาทำนะครับ ก็เพาะจะจุลินทรีย์จาวปลวกมา ได้สักห้าหกเดือนแล้ว เนี่ย ผมเพาะไว้ในถังนี่นะ แต่นี้ผมเพิ่งขยายนะได้ประมาณสักสองสามวันนะ เห็นไหมเป็นฟองขึ้นเต็มเลย นี่ครับจุลินทรีย์จาวปลวกนะ นะครับเป็นฝ้าขึ้นเต็มเลย แสดงว่าใช้ได้แล้วแรงเต็มที่ นะครับปกติก็จะปล่อยไปตามนา แต่วันนี้ผมจะพ่นเลยนะ พ่นในทั่วเลยเอามีช่างไก่มา
<laughs> มาดูนาไรเบอรี่
อ๋อช่างไก่มาทำอะไรครับ
มาดูนาไรเบอรี่ครับ
อ๋อมา มาดู
มันเป็นนาที่แปลก เป็นนาที่แปลกก็เลยมาดู
นาที่แปลก
มันเป็นระบบอินทรีย์เห็นแล้วสนใจ
นี่ยังไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ยมันแก้ปัญหาดินเปรี้ยวอยู่นะเนี่ยเนี่ยผมจะพ่นด้วยนี่นะ เนี่ยพ่นในทั่วนาเลย แล้วก็อีกสักทิ้งไว้สักหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวจะมาวัด pH กันว่ามันจะลดลงมาเอ้ยเพิ่มเพิ่มค่าเป็นกลางได้ไหมผมจะให้เป็น เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปออกเยื้องไปทางด่างนิดๆ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดหก ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปวัดกันว่า pH เป็นเท่าไหร่นะครับเออเดี๋ยวจะวัด
เริ่ม
วัดค่า pH กันเลยความเป็นกรดด่างเห็นน้ำสนิมเหล็กไหมครับ
อืม ใช่ใช่น้ำหนิงน้ำหนิง
น้ำนิ่มเลยแหละ ตักมา ห้ามิลลิลิตร
มิลลิลิตร
ซีซีหรือมิลลิลิตรก็ได้ โดยประมาณ ครับแล้วก็หยดน้ำยาเดี๋ยวเดี๋ยวนะอยู่นี้แหละผมบอกน้ำยามา
อืม
เห็นไหมเนี่ย
เหลือ test สีดูสิ
ถ้าใกล้ไม่ค่อยชัดนะ กล้องมันคุณภาพต่ำ
อ่า โอเค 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 เข้าใจ
<laughs> โอเคเห็นหน้าผมเลยเห็นหน้าผมบัดอะ
อ่าอ่าโอเค อ่ะ
หยดไปสองหยดนะครับแล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อแหละ บางทีก็สองบางทีก็สี่ แกว่งๆนะครับ แล้วก็ เห็นไหม
ดูการเปลี่ยนแปลงของสีค่า
สีมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็เอากระดาษมาเทียบ
ยังไม่ถึงเจ็ดนี่
ไม่ถึงดีครับ เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วผมผมใส่แบบไม่ตั้งใจนะ ใส่ฝั่งโน้นนะ
อ่า อ่า
มันล้นมา ความเข้มข้นมันยังไม่ได้ ก็เทียบสีเอานะครับ
อืม
เห็นกระดาษแถบสีไหมครับ นี่ความเป็นกรดไปทางนี้นะ สีส้มๆไปนะ
อ่า
นี่นี่นี่กลางคือตรงนี้นะครับ
อ่า
นี่เกือบจะกลางแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึง
ใช่
หกจุดเจ็ด
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ
หกจุดเก้า หกจุดแปดประมาณนั้น
เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดพ่นนะ แล้วก็มาเทียบอีกที
ว่าค่า pH จะขึ้นไหม
ขึ้นไหมสักสัปดาห์นึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ไม่เป็นมีปัญหาอะไรนะ
อ่า ต่อที่ฝั่งนี้
ผมจะให้ดูว่า ฝั่งที่ไอ้สนิมเหล็กไม่ค่อยไม่เยอะ
อืม
แต่ก็มีบ้างแต่เล็กน้อย pH จะเป็นเท่าไหร่อะไร นี่นะ โอ้
หนึ่ง สองโอเค เข้มกว่าเยอะ
เข้มกว่าไหม
เข้มกว่า หน้ามันเจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง
เท่าไหร่ไม่รู้จะเทียบหรอ
เจ็ดจุดเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดจุดสามประมาณนั้นน่ะนั่นไง
เห็นไหมอย่างน้อยก็เจ็ดจุดศูนย์ขึ้นไปแล้วนะ
ใช่เจ็ด
ก็เป็นกลางแล้วงั้นเถอะ
อ่าเป็นกลางแล้วค่าเป็นกลางแล้ว
เออคือเราต้องการฝั่งนู้นนะ
อ่า อ่า
ให้ค่า pH มันเทียบเท่ากับฝั่งนี้
อืมฮึ
ข้าวมันจะได้เจริญเติบโตดี
นะฮะ
โอเคงั้นผมจะไปพ่นเดี๋ยวไปถ่ายผมตอนพ่นหน่อยแล้วกัน
อ่าได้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 เดี๋ยวพักก่อน
เนี่ยจุลินทรีย์จาวปลวก ที่ผมอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะ
นี่จุดที่จับปวก
เออหมักไว้ทิ้งสองวันก็ใช้ได้นะแต่ใช้กากน้ำตาลนั่นแหละซึ่งปกติ
อ่า
คนทำนาเขาไม่ชอบกันนะ
อืม
ทางนี้ควรจะใช้ ข้าวสุก เหมือนอาจารย์เบ้นะ
นะฮะ
หมักกับข้าวสุกสัก หม้อสองหม้อแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าถ้าเยอะยิ่งดี เยอะยิ่งเป็นเร็วเชื้อยิ่งเยอะ
หน้ากี่ไร่เนี่ย
ทั้งหมดสิบสองไร่ครับแต่ที่มีปัญหา ไอไอดินดินเป็นกรดนี่นะสนิมเหล็กนี่ประมาณสามไร่
อ่า ประมาณสามไร่
สามไร่กว่า
ใช้ อี เอ็ม ประมาณกี่ลิตร
จริงๆก็ ไม่รู้จะเท่าไหร่แต่ผมนี่สองลิตรผมจะใส่ให้หมดเลยเนี่ย
อ๋อ
อืมคือยิ่งเยอะยิ่งดีไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราจะให้จุลินทรีย์ในพื้นนาเราเนี่ย คือจะให้จุลินทรีย์ยึดยึดคุมพื้นนาพื้นดินพื้นน้ำไปเลยไง
เพราะว่าน้ำก็ไม่ได้ถือกับว่าสูงมาก
ใช่ ยิงพ่นไปในแค่ ประมาณสักสามเป้ก็พอแล้วเนี่ย ถ้าให้คุมนะ
อือฮึ อ่าฮะ
ให้คุมผิว ผิวดินไว้ผิวน้ำไว้นะ
อ่าฮะ
มันจะได้ทำงานเร็วขึ้นไงถ้าไปปล่อยไปตามน้ำมัน มันช้ากว่าจะแบ่งตัวมาชนกันมันใช้เวลา เป็นสัปดาห์อย่างนี้นะแต่ผมจะให้มันทำงานภายในสองสามวันเนี่ย
ก็ใช้กระการฉีดคุมไว้ดีที่สุด
คุมไปเลย
ดีที่สุด
แบ่งตัวเพิ่มจำนวน คุมชนกันพอดีไง
อ่า
มันก็ทำงาน ได้เร็วขึ้นไงไม่ต้องไปรอมัน มีเครื่องใหม่เนี่ยสตาร์ทติดเปล่าไม่รู้เนี่ย
อ้าวใหม่ก็ต้องติดดีครับ
<laughs> เอาละเดี๋ยวผมลองสตาร์ท
อ่าล่ะ ประมาณสามเป้
ต่อน้ำเอาก็เป้ละลิตรแล้วกันเออเป้ละไร่แล้วกัน
อ่า เอาเป้ละไร่ เอาเอา
เป้นึงก็ประมาณยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตรต่อหนึ่งไร่
เออ อย่างน้อยนะ
กะกะประมาณเอา
ประมาณเอาก็ชนชนเมื่อไหร่ก็พอ
เพราะการทำงานของจุลินทรีย์พอลงน้ำปั๊บมันแตกตัวอยู่แล้วนี่
แต่ตัวอยู่แล้วไงก็ลงอยู่แล้วไงแต่ที่ที่เหลือเราก็สาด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 ไป
อืม อ่ะ โอเค
แต่ต้องการคุมผิวน้ำก่อนครั้งแรก ที่เหลือเราก็สาดสาดไปโดยเฉพาะตรงที่ มุมโน้นที่ลมพัดไป
อืม
ลมพัดไอ้สนิมเหล็กไปออกกันอยู่นู้นนะ
โอเค เข้าใจ อ่ะ ต่อไปก็เป็นช่วงของการฉีดแล้วกัน
อ่าพอฉีดแล้วก็
อืม
พอฉีดแล้วก็ดับเครื่องได้เลยไอ้ปิดกล้องได้เลย <laughs> นะ
<laughs> อ่ะ โอเค ให้เห็นว่าฉีดจริง ทำอะไรจริง อี เอ็ม จริงๆ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งนั้น
ไม่มี
อืม
ปิดหน้าก่อน
อ่ะ ต่อไปเป็นการฉีดครับ ปกติ เหมือนฉีดยาฆ่าทั่วไป เอาลุย
มาเยอะ
โอเค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการฉีดไปแล้วครับ เหมือนการทำนาทั่วไปปกติ แต่เพียงใช้ อี เอ็ม ในการปรับค่าพื้นดินของนาแค่นั้นเอง
จะมีคราบสนิมเหล็กใช่ไหมครับ เหมือนคราบน้ำมันนะครับลอยขึ้นมา บนผิวน้ำ ไปทั่วเลย หลังจากฉีดได้สองวัน แต่จริงๆคือตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานนี้ผมไม่ว่าง เอ่อมาถ่าย เห็นไหมครับ แล้วก็ดูให้ดีพื้นล่างเนี่ย จะเป็นคราบสนิมเหล็กอะตกลงไป เป็นจางๆเป็นขุยๆนะ เหมือนถูกทำปฏิกิริยาให้มันเป็นให้มันเปลี่ยนไปอะ สีมันจะซีดลง จากสีส้มเข้มๆอะ จะเหมือนเป็นขุยๆอะเคยเห็นมั้ยเปล่าไม่รู้นะพื้นมันนะ เป็นเป็นขุยๆยุ่ยๆ เห็นไหม นี่สองวันนะจุลินทรีย์จาปลวกฉีดไป เอ่อสามเป้ เป้ละยี่สิบห้าก็คือเจ็ดสิบห้า ลิตรนี่นะ เนี่ยถังสองร้อยลิตรที่เหลือเนี่ย เจ็ดสิบห้าลบสองร้อย เหลือร้อยยี่สิบห้าก็ยังไม่ได้สาดเลยว่าจะสาดก็ยังไม่ได้สาดเหนื่อยซะก่อน เออ แต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ย รู้สึกจะเข้าท่านะ สีสนิมเหล็กมันตกไปข้างล่างแล้วมัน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 ซีดลงนะ ซีดลงอย่างเห็นได้ชัดนะเดี๋ยวจะวัด พี เอช ดีกว่า ตรงกลางกลางหน่อยว่า มันจะเข้าใกล้ ความเป็นกลางยังนะครับ เอานะ ล้างก่อน เดี๋ยวไปวัด พี เอช กัน มือเดียวด้วย อ่าครับแล้วก็หยดน้ำยานี่ครับ สองหยด เอาไม่ออก หนึ่ง สอง แกว่งๆนะครับ อ่ารู้สึกสีจะดีขึ้นเขียวขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาวัด เอาตารางสีมาเทียบ ว่าประมาณเท่าไหร่ ได้นะ โอ้เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดจุดศูนย์เลย เห็นไหมครับเดี๋ยวนะ วันก่อนประมาณนี้นะประมาณหกจุดเจ็ดนี่นะหกจุดเจ็ด หกจุดแปดเนี่ย วันนี้มันรู้สึกจะ สีจะเข้มขึ้นแล้วนะเข้มมาทางนี้นะเขียวคือเขียวอ่ะ เจ็ดจุดศูนย์ ภายในสองวัน เข้าท่าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ย ใช้ได้เลยเห็นไหมครับ ไม่มีคนช่วยจับเลยนะอ่า วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับมองไม่ค่อยชัด ฟ้าครึ้ม เอาละตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาวัดฝั่งที่เป็น เป็นกลางอยู่แล้วนะฝั่งฝั่งที่เป็นปกตินี่นะ แล้วมาเทียบสีกันดีกว่าว่าใกล้เคียงกันไหม เทียบสีสดเลย เก็บน้ำเก็บตัวอย่างน้ำก่อน หยดน้ำยาเท่ากันนะครับสองหยด นะ หนึ่ง สอง นี่ฝั่งปกตินะฝั่งอันอันที่อยู่ในขวามือเนี่ย อ่า สีใกล้เคียง สีใกล้เคียง ใกล้เคียงเปล่าวะนะ เออใกล้เคียง ประมาณเกือบ เจ็ดจุดสาม อันนี้ เจ็ดจุดศูนย์ เลยเนี่ย ฝั่งที่เป็นกรดเนี่ยอันนี้ฝั่งที่เป็นกรดมาก่อน เอ่อก่อนก่อนที่ผมจะฉีดพ่นจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ย เจ็ดจุดศูนย์ ฝั่งนี้ก็ประมาณ เจ็ดจุดสาม เริ่มเป็นกลางแล้วโอเคใช้ได้เลยนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับนี่ขนาดแค่สองวันนะยังไม่ถึงเจ็ดวันนะและที่เหลือยังไม่ได้สาดนะยังไม่จะสาดนะ ก็จะสาดให้หมดแหละ ที่เหลือในถังอะนะ ไม่ต้องพ่นแล้วให้สาดไปเลย สาดให้ทั่วไป ไม่ต้องทั่วสาดไปตรงไหนมุมมุมไหนที่มันสนิมเหล็กก็เยอะมุมนี้นะ เนี่ยมันมันลมมันพัดมาทางนี้ อ่าครับ หลังจากที่เราพ่นจุลินทรีย์ จาวปลวกนะครับ เพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวในนาแปลงนี้นะครับ ได้เจ็ดวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเป็นวันที่เจ็ด เราจะมาเก็บตัวอย่างน้ำกันไปตรวจวัดค่า พี เอช นะฮะความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเรามาสังเกตก่อน ฮะคราบสนิมเหล็ก ก็อย่างที่ผม ได้อธิบายไปนะครับเมื่อ ได้สองวันหลังจากที่ฉีดพ่นอ่ะผมมาตรวจครั้งหนึ่งแล้วนะ คราบสนิมเหล็กจะจะจะเป็นจะลอยขึ้นผิวผิวน้ำเป็นวงๆอย่างนี้ฮะคล้ายคราบน้ำมันนะครับ ลอยขึ้นเต็มนาเลยครับ แล้วก็ สีของ สนิมเหล็กจะจางลง เหมือนเป็นขุยขุย เป็นขุยขุย เป็นขุยขุยอ่ะขุยสี ส้มๆจางๆนะครับ ซีดลงเหมือนกันอ่ะตกลงไป เอ่อที่พื้นนาเนี่ยครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ทั่วนาเลยครับ เอ่อนกแต้วแต่แวดเหรออะไรเงี้ย ทำอะไรกันไม่รู้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวอย่างน้ำครับ ไปตรวจวัดค่า pH กันนะ ว่า จะขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดศูนย์ หรือมากมากกว่านั้นหรือเปล่า เก็บตัวอย่างน้ำก่อน เอาตั้งไว้ น้ำยา สองหยดนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ เอา เขย่า สีเข้มขึ้นเยอะเลย นะฮะคราวแล้วได้ เจ็ดจุดศูนย์ นะเดี๋ยวคราวนี้ลองดูนะ ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น มากกว่านั้นไหม เจ็ดจุดสาม ป่ะ อ้าว ใช้ได้เลย ประมาณ เจ็ด เกือบ เจ็ดจุดสาม อ่ะนะ นะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย จะมากกว่า เจ็ดจุดศูนย์ แน่นอน นะครับ เห็นไหมสีเขียวเข้มขึ้นอ่ะ เนี่ยเจ็ดวันเนี่ย แทบจะหมดเลยนะครับ ไอ้สนิมเหล็กอะความเป็นกรดเนี่ย หมดเลย จริงๆก็หมดตั้งแต่สองวันแล้วล่ะแต่นี่มันเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เข้มขึ้นอีกแล้วเป็น เจ็ดจุดสาม แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้ความ เอ่อ แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ก่อน ฝั่งปกตินี่นะตัวอย่างน้ำ เปรียบเทียบกันอีก แล้วสีมาเปรียบเทียบกัน อ่ะนิดนึง หยดน้ำยา สองหยด หนึ่ง สอง อ่านะครับนี่ฝั่งปกตินะ เห็นไหม อ่าใกล้เคียงเลยนะดูสีครับดูสี อ่าดูสีครับใกล้เคียงไหมครับ อ่าอันนี้จะฝั่งปกติจะเข้มเข้มกว่านิดนึง แต่ก็อยู่ประมาณช่วง เจ็ดจุดสาม เลยนะ ฮะเห็นไหม ใช้ได้เลยนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกครับ สามารถแก้ปัญหาดินเปรี้ยวดินเป็นกรดนะครับ จากน้ำสนิมเหล็กเลยนะ ได้ภายใน สอง วันเป็นต้นไปนี่วันที่เจ็ดนะครับ นี่วันที่เจ็ดเห็นผลชัดเจนเลย เอาเป็นว่าภายในเจ็ดวันอะ ปกติเลยนะครับ ปกติเลย โอเคนะครับ ครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่อง ดินเปรี้ยวในนานะครับ วันนี้ครับผมก็ได้ แนะนำท่าน ให้แก้ปัญหาดินเป็นกรดดินเปรี้ยวในนานะครับด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ก็ท่านที่มีปัญหานี้ก็อย่าลืมเอาวิธีการนี้ครับ ไปใช้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าจุลินทรีย์จาวปลวกคืออะไรก็ไปหาในเว็บ search หาใน Google นะครับได้ ว่ามันคือ อะไร เตรียมยังไงนะครับก็จะมีคำตอบให้ท่านนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ